สิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายกับผีเสื้อกลางคืนที่มีสีเข้มบินได้และมีความว่องไวมากจนยากที่จะจับตัวมันได้ซึ่งมันก็ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP สี่เจ็ดแปด เทพธิดาฟันน้ำนม มันจะเข้าไปในปากของเหยื่อขณะที่กำลังหลับนอนแล้วมันก็จะค่อยๆสร้างฟันใหม่ขึ้นบนเพดานของปากจนเต็มต่อลงไปในลำคอจนถึงหลอดอาหารจนเวลาผ่านไป สองถึงสี่ วันฟันเหล่านั้นก็จะลามไปจนทั่วเต็มกระเพาะอาหารโดยผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก SCP สี่เจ็ดแปด นั้นหากเกิดการลุกลามไม่มากก็ยังพอทำการผ่าตัดออกได้แต่ถ้ามีการติดเชื้อเกินสามวันแล้วก็คงไม่รอด Roblox Series สิบ ตุ๊กตา Figure ลิขสิทธิ์แท้กล่องจุ่มแฟนพันธุ์แท้ Roblox ต้องรีบหามาสะสมแล้วแถมข้างในก็ยังมีรหัสเติมเกมให้ขูดด้วย ว้าวสั่งเลยจิ้มที่ตะกร้านะ